สตรอเบอรี่ค่ะ เบิ่งอากาศมื้อนี้ ฝนตก เดี๋ยวมาดูสิ ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวัน พาทุกคนมาเบิ่งว่าสตรอเบอรี่ใหญ่ขนาดใดแล้วค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นผักแพวที่หมู่ให้มา อันนี้ก็เป็นสงสัยจะเป็นคะน้าหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ หมู่ให้มาก็ปนมานำ ก็เอามาใส่กระถางตรงนี้ เบิ่งแน่นี่ สลากหลายหลายค่ะ อันนี้เป็นขึ้นฉ่ายไทยนะคะทุกคน ขึ้นฉ่ายไทย เดี๋ยวจะให้ทุกคนมาดูสตรอเบอรี่ นี่เบิ่งแน่ ไลเพิ่นก็หลายค่ะ ซื้อมารอบเดียว ปลูกได้ตลอดทั้งปี แล้วก็ขยายพันธุ์ดีมากๆเลยนะคะ อีหยังที่สิได้กินเนี่ยก็คือสตรอเบอรี่แหละค่ะทุกคน เบิ่งแน่ปลูกแบบใด ปลูกถิ่มปลูกทุ่ม บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังก็งามนะคะ นี่ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูกัน นึกว่าเพิ่นจะบ่ดก ก็ดกให้อยู่นะคะ นี่ แต่บ่รู้ว่าเฮาต้องเปลี่ยนตลอดหรือเปล่านะคะ แบบคือถอนออกแล้วก็ปลูกใหม่แบบนี้นะ แต่ Wilaguy บ่ถอนออกนะคะ นี่ก็คือ อันนี้ก็จะเป็น 2-3 ปีแล้วค่ะ มาป่งอยู่มุมนี้ก็เลยปล่อยเพิ่นไว้เลย ที่จริงนี่เพิ่นป่ง เพิ่นขึ้นอยู่ในตรงขอนไม้นะคะ ดินน้อยๆหนึ่งเพิ่นก็ป่งให้ ปลูกถิ่มปลูกทุ่มค่ะ สตรอเบอรี่บ่ได้ดูแล บ่เคยได้ใส่ปุ๋ยเลยนะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ย แต่ว่าก็ดกให้ได้กินอยู่ นี่ เดี๋ยวจะขยาย เห็นบ่ตรงมุมตรงนี้ ถ้าว่างๆนี่ คันไหลเพิ่นออกคือจั่งซี้ เดี๋ยว Wilaiguy ก็จะเอามาเสียบไว้ นี่เห็นบ่ มาเสียบไว้ตรงนี้ เพิ่นก็จะขึ้นขยายให้เรื่อยๆค่ะ Wilaiguy ถอนถิ่มหลายแล้วนะคะ อันนี้ก็กะหล่ำคือสิบ่ได้กินดอกค่ะ แนมทรงนี่คือเอาไว้แยงค่ะ เอาไว้เชยชมค่ะ แนมเบิ่งคือเกล็นๆแบบใดดอก สตรอเบอรี่ปีนี้ก็รู้สึกว่าจะสวยงามให้ได้กินอยู่ นี่ แล้วก็ผักแควใส่ทุกคนเบิ่งผักแคว เพื่อนให้ผักแควมาสามต้น นี่คือผักแคว มีหอยพร้อม มากับหอย อันนี้ก็คือกะหล่ำนะคะ ปลูกไว้กินยอด อันนี้ก็ออกแล้วค่ะ บัวหิมะ ตัวสลากหลายหลาย เดี๋ยวต้องไปซื้อ โอ้ยนี่ค่ะ สตรอเบอรี่สุกแล้ว เห็นไหม สุกอยู่หน่วยหนึ่ง เดี๋ยวต้องขยายไว้เยอะๆค่ะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนมาดู ชะพู เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนกระถางค่ะ นี่ ชะพู เปลี่ยนกระถาง โอ้ยเนาะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วกับ Wilaiguyสะใภ้UK ค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันหรือเปล่าคะ มื้อนี้วิไลจะมาทำคะน้าหมูกรอบค่ะ หายไปหลายวันหลายมื้ออีหลีค่ะ สภาพหน้าก็ส้มๆแน่นะคะ เพราะว่าวิไลกลับมาจากทำงานได้ประมาณชั่วโมงกว่าแล้วค่ะ ชั่วโมงกว่านี่ โห อยากสิมาบอกสู่กันฟัง เกือบไปแล้วค่ะ เกือบไปแล้ว เกือบจะกลับบ้านไม่ได้แล้วค่ะทุกคน อย่าหาเฮ็ดอีก มื้อเช้านี่สิมาบอกสู่กันฟัง วิไลออกไปทำงาน แล้วทีนี้วิไลก็เปิดอินเทอร์เน็ตเนาะ แฟนก็บอกอยู่ว่าเพิ่นเปลี่ยนซิมโทรศัพท์ให้วิไลใหม่ แล้วทีนี้ก็มีข้อความมาบอกเมื่อวานหรือสองมื้อที่แล้วนี่ล่ะ บอกว่าซิมนี่จะใช้บ่ได้อีกแล้ว เพิ่นก็บอกแล้วแฟนก็เลยบอกว่า เพิ่นก็มีซิมใหม่มา แต่ว่าเดี๋ยวจะค่อยเปลี่ยนก็ได้ เพิ่นว่าให้มันหมดก่อน วิไลก็ลืมเช็คมื้อเช้าว่าซิมหมดหรือยัง พอไปทำงาน เอ๊ะ ก็สังเกตเป็นหยังน้อว่าโทรศัพท์คือบ่มีอินเทอร์เน็ต แต่โอ้ย บ่เป็นหยังดอก ปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ก็คงสิมา แล้วทีนี้มีปัญหา เฮ็ดงานเสร็จแล้ว เบิ่งโทรศัพท์ คือโทรศัพท์บ่มีอินเทอร์เน็ตอยู่ ก็เลยวนเวียน ก็เลยถามหมู่ ไอ้โทรหาแฟนให้ได้บ่ นู่นนี่นั่น ก็กระวนกระวายอยู่ผู้เดียวแหละ ที่จริงก็เกรงใจหมู่อยู่ที่ไปยืมโทรศัพท์หมู่โทร แต่ก็เฮ็ดจั่งใดได้ เฮาบ่มีตัวเลือกว่าจะเฮ็ดแบบใดดี และทีนี้ Wilaiguyก็เลยได้วานหมู่ว่า เจ้ามาส่งข้อยแหน่ได้บ่ ก็เฮือนเพิ่นก็อยู่คนละฝั่งกับวิไลเลย ก็เกรงใจเพิ่นเติบอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวมื้ออื่นสิเอาเงินไปให้เพิ่น เอาบ่เอาก็ต้องลองเอาไปให้เพิ่นเบิ่งจั่งซี้นะคะ เกรงใจแฮง เกรงใจแต่ก็คิดว่าเฮ็ดจั่งใดได้ คันเฮาบ่วานเขา เฮาสิกลับเฮือนแบบใด เพราะบ่สามารถติดต่อแฟนได้เลย เอาโทรศัพท์เพื่อนร่วมงานโทรหาก็โทรบ่ติด ก็จักเป็นหยังก็บ่รู้คือกัน โทรหาลูกสาวก็โทรบ่ติด โทรหาไผก็บ่ติด ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด และทีนี้ก็เลยหมู่บอกว่า เดี๋ยวสิมาส่ง ก็เลยเพิ่นก็มาส่ง แล้วก็เลยถามแฟน แฟนก็เลยบอกว่า ข้อยก็ว่าเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าเจ้า บ่มา ข่อยก็สิไปรับเจ้าบ่าย 3นี่แหละเพิ่นว่าบ่าย 3ก็นั่งท่าไปฮอดเป็นชั่วโมง ชั่วโมงกว่าพุ่นล่ะคิดว่านั่นแหละ ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับเจ้าของไปไสมาไสต้องเตรียมพร้อมให้เรียบร้อยถ้าสมมุติว่าออกจากบ้านแล้วอินเทอร์เน็ตบ่มีเฮาก็ต้องแบบเตรียมโตแบบนี้แล้วจะบ่ไปมีปัญหาทีหลัง เรื่องโทรศัพท์หนึ่งที่ชาร์จแบตทุกสิ่งทุกอย่างต้องเตรียมให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะหลายมื้อบ่ได้ลงคลิปบ่มีอารมณ์แล้วก็บ่มีคลิปสิลงนำค่ะแต่ละมื้อแต่ละเว็น แล้วเมื่อยนำเฮ็ดงานหลายนำเพิ่นก็ลง Wilaiguy แม่นอยู่ว่าการทำงานมันดีกว่า ที่เฮาบ่มีงานเฮ็ดนะคะก็อดสะไปก็ช่วงเวลาที่เงียบๆบ่มีงานก็เดี๋ยวสิจ่มอีกแหละว่าอู้บ่มีงานนู่นนี่นั่นแล้ว Wilaiguy ที่ทำงาน Wilaiguy น่ะบ่สม่ำเสมอเวลามีงานก็มีหลายหลายเวลาบ่มีก็บ่มีเวลาคนหลายก็หลายเกินเวลาบ่มีคนก็บ่มีเลยแบบนี้นะคะแบบบ่พอบ่แม่นว่าบ่มีเลยแบบบ่พอ คนบ่พอก็บ่พอเวลาคนพอก็พอจนเกินมื้อนี้มีเพื่อนร่วมงานอยู่4คนก็เลยได้กลับไวแล้วเฮ็ดงานก็ได้ประมาณ4ชั่วโมงกว่านิดๆนี่แหละค่ะมาก็เลยได้สั่งผักเพิ่นก็เลยบอกว่าเดี๋ยวมื้อนี้เพิ่นสิส่งให้ส่งเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวมื้ออื่นก็มาถึงกลับมาก็แบบว่า อดบ่ได้แล้วปลาแดกอดบ่ได้อีหลีแล้วทีนี้ Wilaiguy ก็บ่ได้กินมาเป็นอาทิตย์แล้วซื้อแตงกวาซื้อหยังมาก็เลยว่าเดี๋ยว สิอดทนงดปลาแดกก่อนการที่ว่าไปเฮ็ดงานแล้วอากาศร้อนมันจะเฮ็ดให้ได้กลิ่นแบบคักแฮงถึงแม้ว่าจะกินอีกมื้อข้ามไปอีกมื้อเลยจังซี่นะคะ Wilaiguy ก็เลยคิดว่าเดี๋ยว งดปลาแดกก่อนสักพักจะค่อยกลับมากินแบบนี้นะแต่ไม่ไหวค่ะหิวค่ะอยากกินปลาร้ามากแต่วันนี้ก็โอเคกินผัดกะเพราเมื่อวานก็ทำผัดกะเพรานะคะวันนี้ก็จะทำคะน้าหมูกรอบแล้วก็มีไก่อีกก็ว่าเดี๋ยวจะทำไก่แกงไก่พรุ่งนี้หรืออาจจะ ตำส้มตำพรุ่งนี้เพราะว่าสั่งมะละกอสั่ง ได้มักลินฟ้าคือเขาเอิ่นว่าอิหยังน้อภาษาไทยก็บ่รู้นะคะนั่นแหละก็เลยจะ เอามาทำกินมื้ออื่น นั่นแหละเดี๋ยว หมูสามชั้นพรุ่งนี้ Wilaiguy ก็จะ เอามาทอดเลยค่ะทุกคนจะมาทอดแล้วก็จะมาสับสับสับเลยเพราะว่า คันเฮา ใส่วิธีด้วยที่ เอามาต้ม ก็บ่อยากแบบว่าให้เพิ่นกระด้งกระเด้นนะคะก็เลยจะ ทอดไปเลยลองทอดไปก่อนสิมันจะได้แบบไหน กระทะ ทุกคนเห็นกระทะทอดบ่คะกระทะทอดนี่ก็ใหม่ๆนะคะเพิ่งซื้อมาแล้วที่นี่ก็ Wilaiguyก็เลยว่าเดี๋ยวน้ำมันก็ต้องเปลี่ยน แฟนเพิ่นเห็นว่า Wilaiguyเมื่อยมั้งเพิ่นก็เลยว่า เดี๋ยวไปซื้อใหม่เพิ่นว่ามันบ่แพงดอกโอ้ยสิไปซื้อใหม่เฮ็ดหยังก็เลยเว้า นี่